เอาละครับทุกคนครับในเกม ROM เนี่ยมันจะมีดันอยู่ดันหนึ่งนะมันก็คือดันเนี้ยดัน Rift นะครับของเลเวลแปดสิบซากุระนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยเล่นแล้วแต่ว่ายังไม่ผ่านนะครับถามว่าไม่ผ่านยังไงถ้าเกิดไปลงกับเพื่อนเนี่ยยังไงมันก็ผ่านใช่ไหมแต่ไม่ใช่แบบนั้นครับการที่เราจะเอาสามดาวได้เนี่ยดันนี้เนี่ยครับมันจะมีระบบดาวนะซึ่งระบบดาวเนี่ยเวลาเราลงนะครับมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาให้เรานะถ้าเราผ่านความยากสูงสุดเนี่ยเราจะได้รับการ์ดตัวนี้ครับถ้าความยากสำหรับผู้เล่นคนเดียวเนี่ยเราก็จะได้รับตัวนี้นะครับแล้วก็ผู้เล่นที่ผ่านนะครับการเคลียร์ dungeon ที่ยากที่สุดนะครับเราจะได้อ่าตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันดียังไงเวลาเราได้รับของจากดันนะครับมันจะนี่เลยครับมันจะบวกมาให้เราเลยอ่ะมันสุ่มบวกมาให้เราเลยนะครับเราไม่ต้องไปนั่งบวกประหยัดมากๆครับทุกคนผมเองเนี่ยกว่าจะผ่านได้เนี่ยก็นานพอสมควรนะจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าเออมันผ่านได้ยังไงบ้างในคลิปนี้เนี่ยก็เลยตั้งใจที่จะทำแล้วก็บอกแนวทางนะครับในการผ่านของอาชีพ sniper นะเพราะว่าอาชีพอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้ลองนะครับก็จะมีแค่ sniper อย่างเดียวนะครับที่ผมได้ลองนะถามว่าใส่ของอะไรบ้างก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับก็ใส่ของเดิมๆธรรมดาเลยนะครับคือของจากดันทั่วๆไปเลยนะครับที่เราได้มานั่นแหละคือไปลงกับเพื่อนก่อนนะครับแล้วก็หาของมาทำมาใส่แบบนี้นะครับอ่าพอใส่ได้แล้วเนี่ยของที่มีแล้วเนี่ยเราก็ไปลงกันได้นะครับแต่ก่อนที่จะไปลงเนี่ยผมขอกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรมากไปกว่านี้อีกนะครับทุกคนอ่ะเมื่อกดแล้วนะครับไปลองดูกันนะครับว่าผมเนี่ยเตรียมตัวยังไงบ้าง ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม ROM Classic นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะนั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมบริการร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึงตีสองนะครับปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคนบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถตรวจสอบได้อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Delta Force เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะอย่ารอช้านะครับเติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเองราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคนใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ ไลน์ at Top Up Gamer นะครับแล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคนหรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมีบัตรแลกอาหารกันอยู่แล้วทุกคนถูกไหมคือเราได้จากกิจกรรมมานะครับเราก็จะได้บัตรตัวแลกอาหารมาเนี่ยแลกอาหารอะไรบ้างสำหรับอาชีพ sniper นะก็ที่ผมแลกมานะครับผมมีเอ่อเดี๋ยวนะผมแลกมาอยู่นี่ผมจะใช้สามตัวนี้นะครับก็จะมีตัว Original View นะครับก็คือมันจะเพิ่ม Ignore Def บวกอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้เลือดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะอ่าแล้วก็ Max เอช พี ด้วยนะครับก็จะได้ Max เอช พี เพิ่มอีกหกร้อยนะแล้วก็ Attack เพิ่มขึ้นมาอีกสี่สิบป้องกันเวทอีก สี่สิบ นะครับ แล้วก็อาหารจานนี้ก็คือ skill ลด delay เนี่ยลบอีก สองจุดห้า นะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะได้รับกันตายด้วย เมื่อเราจะตายเนี่ยมันจะเหลือ เอช พี ไว้ หนึ่ง หน่วยนะครับ แล้วก็เป็นอมตะ สอง วินาทีนะครับ หลังจากเอฟเฟกต์นี้ใช้ cooldown สิบห้า วินาทีนะครับ เราก็จะถึงตายได้สูงสุด สอง ครั้งนะทุกคนในดัน มันดีมากๆครับสำหรับอาหารจานนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะกดก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าที่ผมกดเนี่ยผมจะมีกดนี่กดนี่แล้วก็อันนี้นะครับ สาม ตัวนี้นะครับ แค่นี้เท่านั้นนะครับ ส่วนของเนี่ยผมก็ยังใช้เป็นพวกเดิมๆเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ อันนี้คือของที่ลงดันจริงๆนะ แล้วก็จะมีพวกนี้เนี่ย อันนี้อาจจะใส่ก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าใส่พวกนี้เนี่ยจะดีกว่านะครับ อันนี้มัน refine ถึง เก้าสิบ เนี่ยมันจะได้ค่า status ตรงนี้ด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะยังไม่ refine นะครับ ที่ผมลงคือผมใช้แค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ ตัวแมวพวกนี้เนี่ยผมเนี่ยได้อัพ skill ให้กับเจ้าแมวพวกนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ถามว่าอัพยังไงเนี่ยก็ไปอัพในเมืองของพอนเทล่าได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันอัพตรงไหนนะโอเค ถ้าเรามาที่เมืองพอนนะครับ การที่เราจะอัพแมวเนี่ย มันจะไปอยู่ตรงนี้ครับ ทางขวาเลยนะ ให้เราวิ่งไปทางขวาของเมืองเลย มันจะมี เอ็น พี ซี ที่เป็นแมวยืนอยู่นะครับ นี่ครับ ให้เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะ เห็ดหูหิมะนะครับ แล้วก็เลือกทหารแมวรับจ้าง ตรงนี้เนี่ยเราจะมีพวก skill นะครับ คือเราซื้อเนี่ย ซื้อทุกอันเลยนะ ผมซื้อทุกอันเลยนะครับ อย่างละหนึ่งเลเวลให้มันเปิดใช้ skill ของแมวแต่ละตัวได้นะครับ มันก็จะมีชื่อบอกอยู่ อันนี้โปนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นเมซ่านะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ คือผมซื้อทุกอันเลย เพื่อจะไปปลดล็อกในส่วนของ skill นะครับ ถามว่าอัพเป็นเลเวลสองยังไง ก็คือซื้อสองอันนะครับ มันก็จะอัพเป็นเลเวลสอง นั่นแหละครับทุกคนเนี่ย คือผมอัพทุกตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโปโกโล วาซาบิ หรือเมซ่าเนี่ย คือผมอัพหมดเลย เมซ่าเนี่ยจะสำคัญที่สุดแล้วครับ เพราะว่าหนึ่งเลยนะ มันจะมีเอ่อ skill ที่คอย heal ให้เรานะครับ และทำให้เพื่อนได้รับแต้ม พี ดี ที เค ด้วยนะ ยิ่งอยู่ในเขตของที่เมซ่าปล่อยมาเนี่ย เราก็จะแบบ ตีได้แรงขึ้นนะครับ อ่า ผมก็เลยเลือกที่จะอัพมานะ อย่างตัว อ่า วาซาบิเนี่ย ซึ่งเป็นแมวที่เอาไว้แท้งในระดับหนึ่งนะครับ มันก็จะต้องเพิ่มความถึกให้กับเจ้าน้องตัวนี้ซะหน่อยนะ อ่า ผมก็เลยอัพมาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การเตรียมตัวสำหรับน้องแมว อ่ะ ทีนี้ครับ ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย ผมก็จะกดกินอาหารก่อนนะ นี่ ก็กดกินเลยวางอาหารให้ใช้ให้ตัวเอง สามารถแล้ว คือตอนนี้ผมยังไม่ได้อัพ skill อัพขั้นของทานอาหารนะ มันก็เลยยังได้สามอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอัพมาแล้วเนี่ย อาจจะได้มากกว่านี้ แล้วก็สิ่งที่จะกินอันต่อไปก็จะเป็นพวกอันนี้นะครับ นี่ วิท บี วิท แดช บี อะไรพวกนี้เนี่ย ก็จะเพิ่ม เอช พี อันนี้ก็จะ เด็กใช่ไหม ก็จะเพิ่มเด็ก เสียหายเมื่อโจมตีระยะไกลบวก ยี่สิบ นะ กินไป อืม แล้วก็อันนี้ด้วยกินเข้าไปครับอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วก็ติดตัวนี้เข้าไปด้วยนะไอตัวที่เป็นอ่ามันชื่อว่าพานาเซียนะครับต้องไปใช้ให้เห็นครับอธิบายไปตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้อก่อน ร้านอยู่ตรงฝั่งฝั่งนู้นโอเคมาซื้อปุ๊บร้านอาหารร้านค้า อ่ะ ก็ก่อนที่จะไปซื้อพานาเซียเนี่ยผมขอแว็บตรงนี้สักนิดหนึ่งครับลูกธนูที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้เป็นลูกนี้นะครับ Silver Arrow นะครับเพราะว่า monster ข้างในเนี่ยจะเป็นธาตุที่เป็น dark นะอ่าผมก็เลยเลือกที่ใช้นะครับแล้วก็ซื้อตัวพานาเซียมาสักอืมห้าสิบอัน นะครับติดติดไว้ประมาณนี้อ่าเราก็จะมีพานาเซียไว้ใช้แล้วแล้วก็เลือดอะไรพวกนี้ก็ซื้อติดติดกันเข้าไปนะครับพอเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนเราก็กดเข้าดันเลยหลังจากที่เรารับประทานอาหารอะไรครบแล้วนะครับเราก็ไปลุยกันได้เลยนะครับยากสุดนะครับสำหรับดัน Rift กดท้าทายไปโอเคเราต้องผ่านคนเดียวนะครับไม่มีคนอื่นเข้าไปช่วยนะเราถึงจะได้สามดาวนะครับ wave แรกเนี่ยก็ไม่ยากทุกคน wave แรกเราตั้งยิงปกติได้เลยนะแต่ว่าผมเนี่ยจะพยายามเล่นแบบคลิกเอาเพราะว่า มันต้องเลือกมอนตีนิดนึงครับอย่างตัวแรกที่มาเนี่ยมันจะเป็นม้าใช่ไหมเราเดินออกมานอกวงก่อนแล้วเราจัดการม้าก่อนครับด้วยการกดเลือกแบบนี้ก็ได้อะ แล้วเราก็ใช้ skill พวกนี้เข้าไปช่วยนะ skill ที่ใช้เนี่ยจะเป็น skill Arrow Shower นะครับ skill นี้เป็น skill ที่ดีมากๆทุกคนมันช่วยเราได้เยอะจริงๆเรื่องการเคลียร์มอนเนี่ยเคลียร์ได้ไวมากๆครับ เนี่ย เราวิ่งอยู่ใช่ไหมสมมุติว่าเราวิ่งอย่างเงี้ยแล้วเราก็กด skill ใช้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 ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ skill ที่สองอาจจะเป็น skill ตัวนี้ครับ จะช่วยได้เยอะมากๆเวลาเราตีบอสตัวเดียวอ่ะมันจะตีได้แรงขึ้น อ่ะอันนี้เรายืนบวกไปได้เลยครับสำหรับไอตัว Redick Archer เนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะสำหรับ Redick แล้วก็ตัวที่ทำให้เราเสียเวลามากที่สุดจะเป็นตัว Paper ครับเนี่ยไอตัว Paper ที่ผมบอกเนี่ย มันค่อนข้างทำให้เราเสียเวลาเลยเพราะว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถฮิวเพื่อนร่วมทีมของมันได้ นะมันเลยทำให้เราเสียเวลาและไอตัว archer ที่มันยิงเราอยู่เนี่ยมันจะทำให้เราติดชะงักนะครับมันก็จะ เสียเวลาเพิ่มขึ้นไปอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามใช้ skill Arrow Shower เนี่ยในการเคลียร์มอนนะครับถ้าเราชะงักเราก็จะตีไม่ค่อยได้เมื่อกี้ผมกดไอ้นี่ไว้ใช่ไหมอ่ะเราเลือก Paper ถ้ามันยิง Paper ก่อนนะเคลียร์ Paper ให้ได้ก่อนทุกคน เพราะว่า Paper นี่มันตัวป่วนจริงๆอือหืออือหืออือหือ ที่เราติดชะงักเนี่ยเพราะว่าไอ้ skill ของ archer นะครับ เนี่ยเราต้องคอยเดินออกนอกวงแดงหน่อยนะ พอเดินออกมาสักระยะหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะวิ่งตามมา เราก็จะมีโอกาสได้ยิงนะ นี่ก็เลือกเรดิกอ่าประมาณนี้เราก็ปล่อยยิงไปได้เลย เรดิกไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวครับมันแค่ถ่วงเวลาแล้วก็ทำให้เราแบบติดชะงักเท่านั้นเอง โอเค แล้วก็รอเฟสต่อไปนะครับอ่ะบอสมา เราหลบมาก่อนครับอย่าไปอยู่ในวงนะอย่าไปอยู่ในวงแล้วเราก็มาตั้งเคลียร์อ่าตัวบอสมาก่อนก็ได้ เรายิงบอสม้าใช่ไหม แต่เราเลือก Arrow Shower ใส่ใส่ตัวข้างหลังครับ จะทำให้เราไม่เสียเวลา เนี่ยมันฮิลตลอดเห็นปะ คือมันค่อนข้างจะกวนประสาทเราเว้ย แล้วบอสม้าตัวนี้เนี่ยมันติด stun ด้วยเวลามันตีเราครับ ต้องระวังนิดนึงนะ พยายามเดินออกมาข้างนอก แต่ว่าถ้าเกิดตีบอสม้าไม่ตายสักทีเนี่ยให้เราเปลี่ยนเป้าหมายเลยนะทุกคน ให้เราเปลี่ยนมาตีเปเปอร์ให้ตาย เพราะว่าเปเปอร์มันคอยฮิวเลือดอยู่นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเคลียร์บอลได้ลำบากมากยิ่งขึ้น ดูเด็กว่ามันจะตีตายทั้งๆที่มันตายง่ายมากๆเลยนะสำหรับบอสอ่ะ อ่าแล้วก็เหลือไอ้ตัวปวดแล้วครับ อ่าเราก็ยิงไปเลย เคลียร์ไปก่อนไอ้ตัว archer ไว้ทีหลังสุดเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจมันมาก ค่อยๆเคลียร์ไปทุกคน ไม่ต้องรีบใจเย็นๆครับ ถ้าใจร้อนเราจะไม่ผ่าน โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อย ต่อไปก็ยิงเรดิก สบายสบายครับ เรดิกตายง่าย อ่ะ ผ่านแล้วครับ ตรงนี้ แล้วก็ อ่ะ ตัวนี้นะครับ phase นี้เนี่ยจะมีตัวนี่ออกมาครับ ตัว เอ่อ มาริโอเน็ตนะครับ เราเคลียร์มาริโอเน็ตก่อนนะครับ แล้ว archer ไว้ที่หลัง เรายิงมาริโอเน็ตก่อนเลย เนี่ย เราติดสถานะอย่างเงี้ย เรากดตัวนี้ครับ ล้าง พานาเซียล้างไป โอเค ทีนี้ก็ยิงตัวเรดิกต่อครับ คอยใช้ Arrow Shower ไว้เรื่อยๆนะ โอเค เหมือนเดิมครับ เอ่อ เลือกเป็น เอ่อ ไอบิสก่อน เคลียร์บอสม้าก่อน เพราะบอสม้ามันจะ stun เรานะครับ ค่อยๆยิงไป นี่ อันนี้ปุ๊บ เรากดพานาเซีย ขาวแล้ว จะติดชะงักบ่อยหน่อย เพราะว่า archer มันเยอะนะครับ แล้วมันก็คอยยิงเราตลอด โอเค เสร็จแล้วก็ บอสมาเสร็จแล้วก็ตัวเปเปอร์ต่อเลยคน เลือกเป็นโจมตีเป็นเปเปอร์นะครับ โอเค พอเปเปอร์ตายต่อไปก็เป็น อ่า มาริโอเน็ต โอเค พอมาริโอเน็ตตายนะครับ เราก็มาตีเรดิกเหมือนเดิม ให้เราอยู่ในวงเมษาไว้นะ เราจะเพิ่ม damage ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ก็จะยิงได้แรงมากยิ่งขึ้นด้วยครับ เรียบร้อย สบายสบาย อืม นี่ครับ อ่ะ phase นี้จะเป็น phase บอสแล้วนะครับ เราต้องรอให้บอสแปลงร่างก่อนนะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆออกมาทีละตัวทีละตัวครับ เราต้องเคลียร์ให้ไว สำหรับตัวลูกน้องมันอะ ค่อนข้างแรงนะ skill คอยหลบดีๆนะครับ อ่ะมาแล้ว ตัวแรกมาแล้วคือตัว Redick Archer เราจะปล่อยไว้ก็ได้นะ ไม่ต้องไปตีก็ได้ Redick อะ ใน phase นี้นะครับ ใน phase นี้เท่านั้นนะ แต่ผมจะเคลียร์ไปก่อนเพราะว่ามันทำให้ผมชะงักนะครับ อ่ะโอเค จบ แล้วก็วิ่งรอเลยครับ รอจนกว่าบอสจะแปลงร่าง แล้วค่อยไปสู้ อ่ะ Redick มาเหมือนเดิม เราเคลียร์ Redick อืมอ๋อแล้วเราก็เดินรอครับ ยิงให้มันแปลงร่างก่อนก็ได้ อ่ะมาแล้ว ไอตัว นี้มาแล้วเราก็อ่ะเลือกแล้วก็เราก็ตั้งยิงเลย ตั้งป้อมยิงเลย โอเค จบนะครับ รอ รอต่อ เดี๋ยวมันจะต้องมีอีกนะครับ แล้วก็ถึงเวลาเนี่ย เดี๋ยวบอสมันจะแปลงร่างเอง มาแล้ว ไอตัวเปเปอร์ครับ ตัวปัญหาของเรา ยิงก่อนเลยครับ เอ้บอสกำลังจะแปลงร่าง หลังจากนี้นะครับ มันจะแปลงร่าง เอาละโอเค เตรียมตัวนะครับ อันนี้คือเราต้องฆ่ามันให้ตายแล้วนะ หลังจากที่บอสแปลงร่างแล้วนะครับ โอเค ตั้งยิงบอสได้เลย รีบเคลียร์นะครับ เพราะว่าบอสมันจะยิ่งยิ่งปล่อยไว้นาน มันจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ผมยิงเนี่ยอันนี้อันนี้หลบด้วยนะ หลบด้วยนะ skill นี้แรงนะครับ พยายามพาแมวหลบด้วย เพราะว่าแมวมันบอบบาง โอเค ไอตัวเปเปอร์มาเรารีบเคลียร์เปเปอร์ก่อนครับ ก่อนที่มันจะ heal มันจะคอย heal เลือดบอส ถ้าเราไม่จัดการมัน เคลียร์ให้ไวที่สุดครับ ตัวเปเปอร์ โอเค แล้วหลังจากนั้นมาตีบอสต่อ archer ปล่อยมันนะ ไม่ต้องมาสนใจ archer ทำอะไรมากไม่ได้ครับ มันจะเสียเวลาเปล่าๆถ้าเราไปยิงมัน เรารีบยิงบอสดีกว่า แต่ถ้าเป็นดอลหรือว่าเปเปอร์มา เราต้องรีบเคลียร์ครับ ตัวม้าก็เช่นกัน ใกล้ใกล้แตกแล้ว เรายิงเรายิงสวนเลย เรายิงสวนเลย เรียบร้อยครับทุกคน นี่แหละครับ วิธีการผ่านง่ายๆ คือ monster ทั้งหมดเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัว job level up เนี่ยของที่ได้มานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย ถ้าเกิดเราผ่าน อ่าระดับ สาม ดาวแล้วนะ ถ้าเราผ่านแบบคนเดียวแล้วนะครับ เราจะได้รับของประมาณนี้ ที่เป็นติดบวกแบบนี้นะครับ อ่า นี่ โอเค ไป ถามว่าบอสในนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ อ่ะ เรามาดูตรงนี้กัน บอสเนี่ยนะครับ มีทั้งหมด สี่ ตัวนะ สี่ ตัวเลย ตัวหลักๆที่เราต้องรีบเคลียร์เนี่ย ก็จะมีตัวนี้ครับ เป็นตัวม้าเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราติด stun นะครับ และตัวที่สองที่เราต้องรีบเคลียร์เลยนะครับ ถ้าเกิดมีทั้งหมดเกิดมาพร้อมกัน ตัวนี้ตัวเปเปอร์เนี่ยมันจะคอย heal นะครับ ให้กับทุกๆตัวที่อยู่ใกล้ๆกับมันอ่ะ มันจะคอย heal ตลอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา damage ไม่แรงพอเนี่ยผมว่าเคลียร์ตัวนี้ให้ไวที่สุดนะครับ เลือดเราจะได้ไม่เสียเวลาด้วย <coughs> เลือดบอสจะได้ลดไวไม่เด้งแล้วก็ไม่เสียเวลา และตัวที่สามนะครับก็คือตัวนี้ตัว Marionette เนี่ย Marionette เนี่ยรีบเคลียร์ได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันผมไม่มั่นใจว่า skill มันอะทำอะไรแต่พอมีมันมาทุกตัวมันจะค่อนข้างถึกอะ อ่าแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยครับ ต้องระวังอ่ะพอเสร็จแล้วเนี่ย ไอตัวที่เราจะเคลียร์ใน ดันสุดท้ายอะ phase สุดท้ายอะก็คือตัว archer นะครับ ถ้าเกิดมันเยอะเกินไปเราก็รีบรีบเคลียร์มันก่อนก็ได้ ไม่งั้นเราจะติดชะงักตลอดเลย อ่าประมาณนี้นะครับที่ผมรวบรวมมาก็น่าจะผ่านได้แหละนะครับ ลองไปทำกันดูนะทุกคน ไม่ยากไม่ยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่กำลังจะผ่านไอตัวบอสตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าผ่านแล้วเนี่ยเรากวาดล้างได้มันก็สบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ของเนี่ยมัน drop อ่าเป็นบวกมาเลยอย่างเงี้ย มันก็จะยิ่งทำให้เราอะทำของง่ายขึ้นนะครับทุกคน โอเค ก่อนจะจากกันในคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอ่าเทคนิคอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปหาก่อนแล้วกันนะครับ หรือใครอยากให้ลองทำอะไรเนี่ยลองเสนอมาแล้วกันนะ ถ้าเกิดทำได้ผมจะทำให้นะครับ แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน ขอตัวลาไปก่อน เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย